สวัสดีนะครับ คุณกำลังรับชมคุณบุ๊กแชร์แนวนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมสไลเดอร์โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ครับ ถามว่าเล่นเกมอะไรก็เกมนี้แหละ นะครับ เกมนี้สนุกยังไง ครับ เกมนี้นะครับ โอ้ สนุกมากมั้ง ก็เกมนี้เพิ่งหัดเล่นกันนะครับ มาเล่นกัน อ้าว ไอ้สัส เกมนี้มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถามว่าคุณบุ๊กไป cast เกมดีๆมาไปอัพไป cast อย่างนี้ได้ไง โอ้เปลี่ยนยุคกันมั่งครับจะ ยังงงอยู่เลย ย่า ฟลอจ้า ฮุส เฮ้ยเอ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 ้ยหนักแพกเลย เดี๋ยว ตาย ฮึสะ วู้ฮู้ นี่ แบบ จะ ว้าวโอเคผ่านแล้วครับ โอ้จะ connect โอเคครับเริ่มแล้ว ฮึบเว้ย เอ้ย ตก ทำไมผมถึงปิดเสียงเกมนี้ครับเสียงเกมดังมาก แบบโหด เฮ้ยมันไม่ขึ้นเนี่ย กดตัวนี้ก็ได้วะ อุ๊ฟไปเลย วิฮ่า โอเคไปเลย เกมนี้ครับเล่นยากมาก โอ้รู้แล้วกูเล่นเป็นหนาวว่า เกมนี้เนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้น จะถามว่าอัปโหลดไปทำไมเล่นไปสนุกสนุกก็เปลี่ยนยุคมั่ง ไป cast เกมไม่ดีทำไมนะ โหก็หนุกนะ เซเว่นฮึยอจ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 ะมี Z กับ X ด้วยเว้ย เอ้ย ยา ยายาเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้า กูเล่นไม่เป็น <laughs> รู้แล้ว อุ้ยฮ่าเป็นทางเต้นที่สุดยอดมาก ก็ที่จริงอัพเกมมาอีกเกมหนึ่งนะครับ แต่ จะ เอาใหม่ โอ้มีคนโทรมาหำกูเล่นเกมไอ้สัส <laughs> โทรมาก่อน โอเค เริ่ม เอ้ย มาเริ่มใหม่เลยว้า Final Hole ยังทำได้ต่อครับ ว้าว ผ่านแล้วใหม่ สนุกครับ วีห้า วีห้ารัส ว้า กูบิน เดบิน เหนืออากาศ เลลูยา เลลูยา ฮึบ วาจา เอสเอสวาจา เฮ้ย ทำอย่างนี้ไว้ ทำอย่างนี้ไว้ จะปลอดภัยที่สุดไว้ อนาถ ว้าเลลูยา อาเลลูยา เอ้ย ตาย ไป เลลูยา ไป เลลูยา ฮุส ดึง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  เฮ้ย สไลเดอร์แมน สไลเดอร์แมน เฮ้ยเฮ้ย โห มันยากจังวะ สไปเดอร์แมน อ้า ยา เปิดชาร์จ good job now จะ โอ้ย เริ่มใหม่ ไปผิดทางครับ ต้องกดชิปด้วยสินะ เอ้ย ไม่ได้กดชิปกดลง เอเลลูยา เอซ่า นี่ กดลงไว้ครับ ผ่านแล้วครับ เอซ่า เลลูยา เอ้ย รอดได้ไงวะ ไม่เข้าใจอ่ะ เอ้ย I believe I can fly ลุย รอดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะ กดขึ้นเอ้ย นี่สนุกครับ สนุก ขึ้นไม่ได้ เอ้ย รู้สึก หยุดเถอะ ว้าย อ้าว มันให้มาทางนี้อยู่แล้วเหรอ จะ ไม่รู้ อ้าว เฮ้ยซ่า ตกไปสุดทาง ลิงก็สุดทาง Let's go อาชา Let's go วาจา นี่ กระโดด อึบรอด เย่ วาจา นี่ยังไปต่อได้ นี่ ว้าว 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 อย่า ว้า สไลด์ตก เออ อึสเฮลูยา ไปเลย แพ้ เปิดจากตก ไปไหม เลลูยาอึสรอดแล้ว ดึงดึงดึงกระโดด รอดครับ เอ้ย เลลูผ่านแล้วนี่หว่า ผ่านแล้วอ่ะคุณผู้ชม ผมผ่านแล้วไม่ด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้เลยเกียไปต่อ เยี่ยม อึสมาถึงยากเลย Spin me head right baby head right สปิน3รอบ เอ้ย ยังไปต่อครับ วิฮ่า เออไอบิลลีน ไปไหม I believe I can fly ฮึบสปิน1 2 3เอ้ย ไม่มี4เอ้ย วัดฮ่าฮ่า1เอ้ย2ยังรอด ไปเลย ซอก โอ้เริ่มใหม่อะไอ้หำเว้ย มันจะเกิดไกลขึ้นแม่โผล่นะเนี่ย1 2 3ไม่มี4อึบ สโล แอวจ้า good job now and 1 2เฮ้ย3รอดด้วย ดึงดึงเฮ้ย อย่าลืมตรงนี้ ซอก ถ้าด่านนี้จบคงจะปิดคลิปนะครับ แบบ ยากมากอะ ว้าว1 2 3 4ครับ เฮ้ยผมนับผิดวะ นับผิดน่าดู โอ้ย อัน ซอก1 2 3 I believe I can fly ว้าว เอ้ย ตอนนี้รอดแล้วครับ วิฮ่าเอ้ยลืม เอ้ย <laughs> ลืมไปเลย อึ๊บ1 2 3เรียบร้อย โอ้ย จะรอดไหมด่านนี้ สู่ความเมืองว่างอันไกลโพ้น1 2 3 3สเต็ปพร้อม <laughs> ดูหน้ามันสิ จากเท่กลายเป็นผมฟูครับ ไฟโดโฮ หนึ่ง สอง สาม ฟาสี่ สี่ได้ครับแหม อุสเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก แง่ว้าวุสเราเกิดปัญหาแล้ว สี่ครับ ห้าว้า ว้า ยาบาเดกชีวาวาฮึบทำอย่างนี้ เยี่ยม นี่ทำได้แล้ว อาจจะอะเออ เออเออ I believe I can fly เฮ้ยเจ้า อึ๊บไปต่อ ว้า ยังรอด ยังรอดฮึบฮึบเออเออยังรอด ยังรอดอู้ถ้าตายนี่ โอเคครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ โอเค เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อันนี้เล่นในเว็บนะ เดี๋ยวให้ลิงก์เว็บไปด้วย โอเคครับ บ๊ายบาย
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side. Side, side.